อุ้ยยิงแท้หวงเนื้อหวงโตแท้จับแน่จับไหนบ่ได้ไม่เป็นอะไรเอาว่ามาดู
อ่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นดราม่า
เออ
ผมตั้งใจแค่ชี้ชี้แจงให้ทุกคนที่เข้าหาให้เพื่อนได้เข้าใจ ซื่อๆว่าเขาอาจจะบ่ได้เป็นในแบบที่หลายๆคนคิด
อืม
จังซี่นะครับก็คือว่า อ่า มันก็เกิดจากตัวผมเองอะบ่สบายใจเพราะว่าเวลาที่ผมอ่าเห็นแฟนคลับแฟนเพลง
เออ
บ่ว่าสิเป็นหน้าเวทีหลังเวทีหรือว่าเวลาผมออกไปซื้อของกิน
อืม
<laughs> ออกไปซื้อของกินหรือว่าพ้อกันข้างนอกที่บ่แม่นงานหมอลำ
อืม
มันก็สิมีพวกเอ่อพี่ๆหลายๆคนที่เข้าใจว่า เจอกอไก่จะต้องสัมผัสได้
เออ
ซึ่ง มันก็ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันเนาะก็แล้วก็แต่ว่ามันก็อาจจะเริ่มต้นจากตัวที่ที่ที่ตัวผมเองเนี่ย
เออ
มักโพสต์รูปโพสต์คลิปเฮ็ดคอนเทนต์ต่างๆที่มันไปในเชิงนั้น
ก็ก็ใช่ไงก็ได้เหมือนเธอกล้าลงรูปว่าเธอใส่กางเกงในตัวเดียวใส่
เออ เออเออเออ
โชว์กล้ามโชว์เนื้อหนังมังสาแล้วพอเจอตัวจริงเขาอยากจับอยากไปเพราะมาเจอเราเป็นยังคือส่งหัวเนื้อหัวโตแทนสินะ
เออ ครับ
เออ
อ่าอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปถามว่าถ้าเกิดว่าเฮามีศิลปินดาราชื่นชอบ ที่เขาเป็นดารา
เออ
แล้วเฮาเห็นเขาถ่ายนิตยสารเซ็กซี่เฮาสามารถไปเจอตัวจริงเขาเราจับเขาได้บ่
เออ อ๋อ มันก็อาจเพื่อนเดียวกัน
แม่นครับก็คือหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของการเข้าใจไปเองเข้าใจผิดแล้วก็อ่าการมีขอบเขตต่อกันผมมองว่าไม่เป็นการให้เกียรติกันซึ่งมันมันก็มีกลุ่มที่ให้เกียรติผมเหมือนกัน
เออ เออ เออ
น่ารักมากๆแบบว่าเขามาแล้วก็ ไปได้บ่พอผมบอกโอ้ยพี่ขอโทษครับอะไรครับโอ้โอเคโอเคเขาก็จบไปก็มีแต่ว่า
เออ
กลุ่มที่ อาจจะถึงเนื้อถึงตัวแล้วเวลาที่ผมปัดป้องตัวเอง
เออ
เขาก็ ชักสีหน้าใส่แล้วก็ว่า <laughs> แล้วก็ว่าผมว่าจะมันยิ่งคักก็ไกลก็มันจะเป็นบ่เลิศบ่ผ่านหวงเนื้อหวงตัวทำท่าเป็นหวงตัว
เออ
ว่าที่ในเฟซอ่ะคือโพสต์คักโพสต์แน่แท้จังซี่นะ ซึ่ง
เออ
โพสต์ให้ดูไง
อ๋อ
ก็สามารถดูได้เต็มที่แต่ว่ามาเจอกันก็เว้นระยะให้กันจักหน้อยคัน
เออ
พี่น้องว่าหาด้วยความรักความเมตตาผมดีใจ คนกลุ่มเหล่านั้นเป็นกลุ่มที่รักผมนั่นแหละผมเข้าใจอยู่ผมขอบคุณมากๆแต่ว่าเอ่อ ขอถ่ายรูปได้
เออ
จับมือได้กอดหอมแก้มก็ได้ทักทายถามไทยกันได้ผมผมบ่ได้
เออ
คันคนใกล้ตัวหรือว่าน้องๆในวงอ่ะสิฮู้เลยว่าผมแบบเป็นคนกันเองมากๆเพราะว่า ผมก็ บ่ได้ดีเดมาแต่ไสเนาะก็บ่ได้บ่ได้โด่งดังมาแต่ไส
เออ
แม้กระทั่ง ผลงานผมก็บ่ค่อยแทบสิมีไผเว้าถึงเลยซ้ำ
เออ
แต่ว่าเพราะว่าผมแบบ ถ่ายรูปโชว์รูปร่างอะไรหน่อยก็ อ่ากลายเป็นว่าอยากมาสัมผัสอยากมาอะไรเราซึ่ง อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าผมบ่สะดวกอีหลีนะครับบ่บ่บ่สะดวกอีหลี
ครับ